สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง StandAlone นะครับ คลิปนี้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากปลูกมันสำปะหลัง ผ่าแล้งไปนะครับ 1 เดือนนะครับ ฝนถึงตกลงมา ทำให้เห็นว่ามันสำปะหลังเนี่ยรอดไม่ถึง 10% ครับเพื่อนๆ ปลูกมัน 8 ไร่ 3 งานนะครับเพื่อนๆ พื้นที่จริงๆเลยที่วัด ต้องแก้ไขครับเพื่อนๆ ถ้าจะ ตัดท่อนมันแล้วเอาไปปักเลยก็ได้นะครับ แต่เนื่องจาก ตอนนี้ฝนตกครับ แล้วหลังจากฝนตกสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พวกหญ้าเมล็ดหญ้าอะไรต่างๆเนี่ยมันจะโตเร็วกว่ามันสำปะหลังนะครับ ตัดสินใจในการ ชักร่องมันใหม่นะครับ ชักในร่องเดิมไปเลยนะครับ เป็นการล้างร่อง พวกหญ้า ที่กำลังเกิดเนี่ยนะครับ เหมือนเป็นการ ดูแลไปในตัวด้วยนะครับ หลังจากฝนตกได้3วันนะครับเพื่อนๆตอนนี้หน้างาน เป็นดินเหนียวนะครับ ถ้าฝนตกและเอารถไถเข้ามาทำงานเลยเนี่ยดินมันจะติดล้อแล้วก็ติดผานนะครับทำงานได้ไม่สะดวกนะครับ เลยต้องรอให้หน้าดินมันหมาดๆนิดนึงนะครับ ขณะเดียวกันวันนี้นะครับ เราก็ทำการ ตัดท่อนพันธุ์มันรอแล้วนะครับ แช่น้ำยาเร่งรากนะครับ เป็นการลงทุน2รอบนะครับ ปีนี้ในการปลูกมันสำปะหลัง ท่อนพันธุ์ปีนี้ก็ หายากนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็เก็บไว้เยอะอยู่ครับ แต่ตัดทิ้งไป เยอะเลยนะครับ คำนวณผิดนะครับ ในการตัดท่อนพันธุ์ใน การปลูกรอบแรก ซึ่งมันเอากลับมาใช้ไม่ได้แล้วเพื่อนๆ มันก็ยังไม่ตายนะครับ แต่ว่ามัน ไม่สมบูรณ์ดีนะครับ ท่อนพันธุ์ที่ถูกตัดไปก็เลยต้องหาท่อนพันธุ์ใหม่นะครับ มาปลูก ตอนนี้ก็ทำการ ชักร่องไปก่อนครับผม แล้วก็ล้มท่อนมันเก่า ไปด้วยนะครับ เมื่อรถไถวิ่งไปใบมีดหน้าก็จะ ดันต้นเก่าให้ล้มนะครับ แล้วก็ผ่านชักร่องก็จะ ล้างร่อง พวกหญ้าที่กำลังงอกก็จะ ถูกทำลายไปบางส่วนนะครับ เหลืออยู่บางส่วนก็ยังดีกว่าที่จะให้มันอยู่เต็มพิกัดนะครับ อันนี้คือท่อนมันที่มันรอดนะเพื่อนๆ รากกำลังเดินนะครับ แต่สังเกตว่ามัน จะเกิดบริเวณใต้ดินเลยนะครับ บริเวณที่ฝังดินไว้ด้านล่าง แบบนี้ก็ไม่ค่อยดีครับ แต่รากนี่เยอะมากครับ หลังจากชักร่องเสร็จก็ ปลูกมันเลยนะครับ ใช้เวลา 2 วันเพื่อนๆ อันนี้เป็นวันที่ 2 นะครับ ที่ถ่ายทำให้ดูก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ วันที่ 2 เนี่ย ใช้เวลา ไม่ถึง 3 ชั่วโมงก็เสร็จครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เกือบ 9 โมงนะครับ หน้างานก็พร้อมแล้ว เกือบจะเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะดูแลเรื่องหญ้านะครับ หญ้ากับเถาวัลย์ในพื้นที่นี้มันจะเยอะนิดนึงครับเพื่อนๆ โดยเฉพาะเถาวัลย์นี่โตไวมากครับ ก็มีทีมงานมาช่วยนะครับ เป็น พี่ป้าน้าอา ทีมงาน ชุดเดิมนี่แหละครับ ทั้งปลูกแล้วก็มาถอนมันให้ด้วยนะครับ ตอนนี้หน้างานเราก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ อีกไม่กี่ตะกร้าก็จะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาทั้งหมด 4 วันครับ ชักร่อง 2 วันแล้วก็ปลูก 2 วัน ซึ่ง 4 วันนี้ก็ไม่ได้ทำงานเต็มวันทั้ง 4 วันนะครับ ทีมงานเราก็เร่งมือให้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากปลูกมันสำปะหลังเสร็จนะครับ ช่วงเย็นๆครับเพื่อนๆ ฝนตั้งเขาจะตกนะครับ ตกบริเวณรอบๆแล้วนะครับ ที่มองไปเห็นก้อนเมฆนี่คือบริเวณ ภูเขานะครับ รอบๆเนี่ย จะดูดฝนได้ดีมากฮะ ฝนตกไปแล้วเรียบร้อย ส่วนพื้นที่ไร่ที่ เราปลูกมันสำปะหลังนี่ก็ต้องลุ้นนะครับ ว่าฝนจะมาถึงไหม ถ้าตกหนักๆสักชั่วโมงหนึ่งนี่ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะ รอดสูงนะครับ มันตอนนี้ดินยังชื้นอยู่นะครับ ถ้าตกมาอีกก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ ตอนนี้บรรยากาศดีครับ อากาศเย็น ไม่ร้อนเหมือน ช่วงที่ปลูกตอนช่วงเดือนเมษายนนะครับ ช่วงนี้จะมีเมฆมาบัง พระอาทิตย์ให้บ้างนะครับ ทำให้มันก็มีโอกาสรอดแล้วครับ ตอนเช้าครับเพื่อนๆ เมื่อวานหลังจากที่เราเห็นฝนตั้งเขามาก็ตกนิดหน่อยนะครับ ตกไม่หนักครับ ดินชื้นๆนิดหน่อยครับ ไม่ถึงกับ แฉะหรือเปียกนะครับ ก็ยังดีครับ ดีกว่าไม่ตกเลย ที่เหลือก็ต้องเป็นการดูแลแหละครับ หลังจากปลูกมาได้ 3 อาทิตย์เพื่อนๆ ตอนนี้นะครับ ก็มีต้นตาย มีต้นรอดนะครับ ส่วนที่ตายก็รอฝนตกอีกทีครับผม ตกลงมาหนักๆ เดี๋ยวจะ ซ่อมต้นอีกทีหนึ่งนะครับ ต้นที่ตาย ส่วนต้นที่รอดนี่ก็จะเริ่มทำการฉีดปุ๋ยเกล็ดนะครับ ถอนหญ้าครับเพื่อนๆ หลังจาก 3 เดือนผมอยากให้มันเนี่ยคลุมร่อง ให้ดีๆเลย แล้วก็หญ้าก็จะ เป็นเรื่องที่เบามือแล้วนะครับ ช่วงที่ไม่ได้ลงคลิปนะเพื่อนๆ รออัปเดตเนี่ย ผมก็เพาะต้นไม้ครับ นี่ก็มีพืชหลายชนิดเลยนะฮะ มีชะอม มีเงาะ มีฝรั่ง ที่สำคัญเลยหลักๆเลยปีนี้ที่จะปลูก1ไร่นะครับ คือไผ่ครับ ไผ่บงหวานนะครับ หลายชนิดนะเพื่อนๆ ตอนนี้ที่จะรอลงปลูกปีนี้ มีมะม่วงนะครับ มีขนุน มีน้อยหน่า มีกระท้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นชะอมไร้หนามนะเพื่อนๆชำแล้วก็จะขยายพันธุ์ต่อนะครับ เพาะมะละกอไว้อยู่นะครับ แล้วก็มีต้นยะนางนะครับ เพราะเรามีไผ่แล้วก็ อยากจะกินเมนูแกงหน่อไม้ครับ เพาะยะนาง มีต้นแคแล้วก็นี่มะนาวก็ตอนกิ่งเองนะเพื่อนๆ ไผ่เรามีอยู่ไม่เยอะนะฮะ มีอยู่ประมาณ 5-6 กอนะครับ มีไผ่กิมซุงแล้วก็ไผ่ซางหม่น หลังจากที่ฝนตกมาเนี่ยก็กินทุกวันเลยฮะ ตัด แจกญาติพี่น้องแล้วก็ ตัดฝากแม่ฝากพ่อนะครับ ตัวผมเองก็ต้มกินถ้าอยากกิน อัปเดตล่าสุดเลยเพื่อนๆ 3 อาทิตย์กว่าๆนะครับ มีโอกาสรอดสูงแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ